สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้เราจะนำความรู้นะเลขาคณิตวิเคราะห์ตรีโกณมิติจำนวนเชิงซ้อนเลขาคณิตโบราณ ร่วมด้วยช่วยกันทำโจทย์1ข้อ นะให้ t อยู่ในช่วง0ถึงพายส่วน2นะจงพิสูจน์ว่า square root 1ลบ sin t บวก square root 1ลบ cos 11พายส่วน6ลบ t เท่ากับ square root 1ลบ cos 7พายส่วน6ลบ t เราจะใช้ตรีโกณอย่างเดียวก็ได้นะ แม่นยำสูตรต่างๆครบถ้วนนะสนใจก็ไปดูได้ใน Facebook นะ ในคลิปนี้เนี่ยจะมองในแง่การเรียนการสอนว่าถ้าเราเรียนเลขาคณิตวิเคราะห์มาแล้วตรีโกณมิติมาแล้วจำนวนเชิงซ้อนแล้วก็เลขาคณิตโบราณ มาช่วยกันทำโจทย์ข้อนี้ เริ่มต้นนะ สามเหลี่ยมด้านเท่า ABC นะต้องมีวงกลมล้อมรอบ อันนี้ก็เลขาคณิตโบราณธรรมดานะสามเหลี่ยมใดๆต้องมีวงกลมล้อมรอบ โยงเข้าเลขาคณิตวิเคราะห์แล้วเห็นไหม วางตำแหน่งนะ แกน x แกน y ตัดกันที่จุดศูนย์กลางวงกลม วางตำแหน่งให้ AB ขนานกับแกน x นะจุดนี้ก็1 0อันนี้เลขาคณิตวิเคราะห์ นะ ตำแหน่งนี้นะวงกลมรัศมี1เนี่ยอันนี้ก็ต้องเป็น0 1นะ จุด C จุด A จุด B ก็สามารถหาพิกัดได้นะ อันนี้0 1อันนี้ลบรูท3ส่วน2อันนี้ลบ1ส่วน2เห็นไหมพิกัด A พิกัด B นะ ค่า x นะตัวนี้ลบตัวนี้ก็ต้องบวก นะอันนี้ขนานแกน x ค่า y ก็ต้องเท่ากัน จริงๆก็นะอาจจะเป็นตรีโกณมิติด้วยนะเพราะว่ามุมกวาดมาถึงนี่นะ210 องศา มุมมาถึงตรงนี้ก็ ถ้าทวนเข็มก็330 องศาถ้าตามเข็มก็30 องศา นะอันนี้ก็ตรีโกณมิตินะ ได้พิกัดของจุดละ พิกัดของจุดนั้นนะจะมองเป็นนะจำนวนเชิงซ้อนก็ได้นะ นั้นมองช้าๆนิดนึงนะ มองเป็นเชิงซ้อนนะมองเป็นตรีโกณมิตินะ หรือแวะหาความยาวด้านอันนี้ก็เป็นเนื้อหานะเลขาคณิตวิเคราะห์นะ สามเหลี่ยม นะด้านเท่าแนบในวงกลมรัศมี1หน่วยความยาวด้านก็รูท3เห็นไหมจาก CB นะด้านนี้1ส่วน2นะ จากบนลงล่างมานะ1แล้วก็1ส่วน2ก็3ส่วน2จากจุดนี้มาที่นี่นะค่า x รูท3ส่วน2ความยาวด้านนี้ก็รูท3นะพิกัด01มองเป็นตรีโกณก็ได้นะเรียกเตรียมความพร้อมไปสู่รูปแบบเชิงขั้วของจำนวนเชิงซ้อน cos 90 sin 90ตำแหน่งนี้ก็ถ้ามองมุมก็จากนี่ทวนเข็มมา210องศา cos 210 sin 210วนมาที่นี่อีก330องศาก็ cos 330 sin 330องศา นะหรือจะมองเป็นเรเดียนก็ได้นะ cos พายส่วน2 sin พายส่วน2นี่พิกัด4ตัวนี้นะ cos 7พายส่วน6 sin 7พายส่วน6ตัวนี้ก็ cos 11พายส่วน6 sin 11พายส่วน6เตรียมความพร้อมไปสู่รูปแบบเชิงขั้วของจำนวนเชิงซ้อน เพราะฉะนั้นจุด1จุดนะเลขาคณิตโบราณก็จุด เลขาคณิตวิเคราะห์ก็มีพิกัด นะ มองเป็นเชิงซ้อนก็ได้เห็นไหมนี่เป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกัน มองสูงขึ้นอีกขั้นหนึ่งนะ รูปแบบเชิงขั้วจะเขียนเป็นนะ cos เซตาบวก i sin เซตาก็ได้หรือจะเขียนเป็น e ยกกำลังนะมุมคูณ i i ในที่นี้คือ square root -1อันนี้เรียกว่ารูปแบบออยเลอร์ มันจะเขียนเป็นรูปแบบเชิงขั้วเห็น cos ของมุม sin ของมุมชัดเจน นะ cos เซตาบวก i sin เซตาก็ได้นะ อย่างเช่นจุด A เนี่ยนะจะมองเป็น cos 7พายส่วน6บวก i คูณ sin 7พายส่วน6ก็ได้ หรืออยากเขียนน้อยลงก็ e ยกกำลัง7พายส่วน6คูณ i อันนี้ก็เป็นจำนวนเชิงซ้อนแล้วล่ะเลือกเขียนได้ตามความเหมาะสม นะสนใจออยเลอร์นะสูตรออยเลอร์ก็ไปดูคลิปหมายเลข174นะ อ่ะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะขอเขียนสั้นๆแบบนี้นะ จุดยอดของสามเหลี่ยมด้านเท่าก็ A ก็พิกัดเป็นนะ มองเป็นจำนวนเชิงซ้อนแล้วล่ะ7พายส่วน6คูณ i e ยกกำลัง7พายส่วน6คูณ i b มองจำนวนเชิงซ้อนและ e ยกกำลัง11พายส่วน6คูณ i c ก็มองเป็นจำนวนเชิงซ้อนและ e ยกกำลังพายส่วน2คูณ i นี่มาถึงจำนวนเชิงซ้อนแล้วเห็นไหม T เป็นมุมในช่วง0ถึงพายส่วน2ก็มุมจากนี่วนมาที่นี่ จุดนี้เคลื่อนที่ในควอแดนต์ที่ 1 เขียนในรูปแบบจำนวนเชิงซ้อนก็ e ยกกำลัง ti เส้นสีแดงเส้นนี้ เส้นสีแดงเส้นนี้ เส้นสีแดงเส้นนี้มาหาความยาวกัน ความรู้จำนวนเชิงซ้อนเราก็เอาจำนวนเชิงซ้อน2ตัวนี้ลบกัน แล้วก็หาขนาด ดึงตัวร่วม e กำลัง ti ออกมา ค่าสมบูรณ์ผลคูณเท่ากับผลคูณค่าสมบูรณ์ ขนาดของตัวนี้มันก็คือ cos กำลัง 2t บวก sin กำลัง 2t มีค่าเป็น 1 จากนี่มานี่จำเป็นแล้วนะ เราต้องแยกเห็นว่าส่วนจริงคืออะไร ส่วนเชิงซ้อนคืออะไร ก็เป็น cos นะพายส่วน2ลบ t บวก i sin พายส่วน2ลบ t ตอนนี้ก็มาที่ตรีโกณมิติอีกละ cos พายส่วน2ลบ t คือ sin sin พายส่วน2ลบ t คือ cos ส่วนจริงนะบวก ส่วนจริงกำลัง2บวกส่วนจินตภาพกำลัง2คำนวณแล้วก็เป็น square root 2คูณ square root 1ลบ sin t อันนี้คือความยาวเส้นสีแดง CD ความยาวเส้นสีแดง BD เส้นนี้นะ ก็เอาจำนวนเชิงซ้อน2ตัวนี้ลบกันแล้วหาขนาด นะดึงตัวร่วมคิดแบบเดียวกันเลย นะตัวนี้ขนาดมีค่าเป็น 1 e ยกกำลังมุมคูณ i ต้องเขียนเป็นรูปแบบ นะเชิงขั้ว cos บวก i sin ส่วนจริงส่วนจินตภาพ ส่วนจริงกำลังสองบวกส่วนจินตภาพกำลังสองและถอดรูท กระจายแล้วนะใช้เอกลักษณ์ตรีโกณอีกครั้งหนึ่ง cos กำลังสองบวก sin กำลังสองมีค่าเป็น1นะจัดรูปแล้วก็เป็นรูท2คูณนะ square root 1ลบ cos 11พายส่วน6ลบ t นะเส้นสีแดงเส้นนี้เส้นนี้รู้ความยาวเหลืออีกเส้นหนึ่งเส้นนี้ AD หลักคิดแบบเดียวกันเลยจำนวนเชิงซ้อน2ตัวนี้ลบกัน หาขนาด 1ตัวร่วม ค่าสมบูรณ์ผลคูณเท่ากับผลคูณค่าสมบูรณ์นี่คุณสมบัติจำนวนเชิงซ้อนนะ ขนาดตัวนี้มีค่าเป็น1นะ อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น cos เซตาบวก i sin เซตาเซตาตัวนี้คือ7พายส่วน6ลบ t ส่วนจริงบวก i ส่วนจินตภาพ ส่วนจริงกำลังสองบวกส่วนจินตภาพกำลังสอง กระจายจัดรูปแล้วได้เป็น square root 2คูณ square root 1ลบ cos 7พายส่วน6ลบ t รู้ความยาวเส้น3เส้นละนะ ร่วมด้วยช่วยกันตอนนี้เราจะไปใช้เรขาคณิตโบราณละ นะ สี่เหลี่ยม A B D C แนบในวงกลม ผลคูณของเส้นทแยงมุม AD คูณกับ BC จะมีค่าเท่ากับ ด้านตรงข้าม2ด้านนี้นะคูณกันด้านนี้กับด้านนี้คูณกันแล้วบวกกัน เพราะฉะนั้นทฤษฎีบทนะพโทเลมีนั้นบอกว่า เส้นทแยงมุม AD คูณเส้นทแยงมุม BC มีค่าเท่ากับ ด้านตรงข้ามนะ AC กับ BD คูณกันบวกกับด้านตรงข้าม ABCD คูณกัน แต่นะ BC AC AB มันเป็นด้านของสามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ย หารทิ้งตลอดก็เหลือแค่นี้ ก็แทนค่า AD BD CD ก็คือเส้นสีแดงที่เราคำนวณไว้แล้ว แทนค่าไปแล้วนะ รูท2หารตลอด ก็ได้เอกลักษณ์ตรีโกณที่เราต้องการ นะเพราะฉะนั้นถ้าใครจะใช้เนี่ยเอกลักษณ์ตรีโกณอย่างเดียวแม่นยำในสูตรต่างๆไม่ใช้เรขาคณิตวิเคราะห์ ไม่ใช้เรขาคณิตโบราณ ไม่ใช้จำนวนเชิงซ้อนทำได้ไหมใช้แต่ตรีโกณอย่างเดียวทำได้ นะ ไปดูใน Facebook ได้นะ แต่ในคลิปนี้ต้องการให้เห็นการเชื่อมโยงเนื้อหาว่าร่วมด้วยช่วยกันก็สามารถพิสูจน์ได้ นะสนใจสาระน่ารู้ในแนวนี้นะ เรขาคณิตวิเคราะห์ตรีโกณมิติจำนวนเชิงซ้อนเลขาคณิตโบราณร่วมด้วยช่วยกันก็ ติดตามได้ในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ